สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องแม่วี Channel นะคะสำหรับวันนี้นะคะแม่วีก็จะมาปลูกนะคะ ปลูกพริก อันนี้จะเป็นพริกขี้หนูสวนนะคะ ซึ่งเราจะเพาะไว้แบบนี้เลยนะคะนี่ค่ะ จะเพาะไว้แบบนี้นะคะ ก็จะ แตกยอดแตกใบมาแบบนี้เลยนะคะ ก็จะได้เวลาปลูกลงกระถางแล้วนะคะ ซึ่งรากของเขาก็เยอะนะคะ แบบนี้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นต้นพริกที่แม่วีได้ทำการนะคะ เพาะไว้นะคะ เพาะไว้ใน ถาดหลุมนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ แตกยอดแตกใบมา เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะแม่วีก็จะ มาสาธิตการปลูกพริกนะคะ ปลูกพริกขี้หนูสวนยังไงให้เจริญเติบโตเร็วนะคะ แตกยอดแตกใบมาเยอะนะคะ มีผลผลิตมานะคะ ติดดอกติดผลนะคะ โตเร็วแข็งแรงนะคะ ก็เป็นวิธีง่ายๆนะคะ ที่แม่วีจะมาแนะนำให้กับคุณผู้ชมนะคะ ปลูกพริกขี้หนูสวนกันวันนี้เลยนะคะ สำหรับอุปกรณ์ก็มีง่ายๆเลยนะคะ จะเป็นดินนะคะ อันนี้จะเป็นดินร่วนซุยนะคะที่เรานะคะผสมปุ๋ยคอกลงไปแล้วนะคะ ประมาณนิดนึงนะคะสำหรับปุ๋ยคอกนะคะ ที่ผสม ดินไปแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นดินสำหรับปลูกของนะคะ ปลูกผักนะคะ แล้วก็จะมีนะคะอันนี้จะเป็นกาบมะพร้าวสับนะคะ ซึ่งแม่วีได้แช่น้ำไว้1คืนเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นแกลบนะคะ แกลบนี่คือนะคะ เราจะนำมาผสมนะคะ เพื่อทำให้ดินร่วนซุยนะคะ เมื่อดินร่วนซุยนะคะ ความโปร่งนะคะ ก็จะทำให้ต้นพริกของเรานะคะ แทงรากได้เร็วยิ่งขึ้นนะคะ เจริญเติบโตเร็วนะคะ และก็จะมีนะคะต้นกล้วยนะคะ ต้นกล้วยที่เราตัด ทิ้งแล้วนะคะ ก็นำมาเป็นประโยชน์ได้นะคะ เราจะนำมาปลูกนะคะ ปลูกพริกเพื่อให้มีความชุ่มชื้นนะคะ ในกระถางนะคะ แล้วก็เป็นปุ๋ยอย่างดีเลยนะคะ ที่จะทำให้ต้นพริกเจริญเติบโตเร็วนะคะ แล้วก็จะมีนะคะต้นพริกนะคะที่แม่วีได้ เพาะไว้แล้วนะคะ ก็เตรียมพร้อมแล้วนะคะ ที่จะปลูกนะคะ แล้วก็จะมีกระถางนะคะ กระถางสำหรับที่ปลูกนะคะ จะมี2กระถางนะคะคุณผู้ชมสำหรับต้นกล้วยนะคะ เราจะหั่นเป็นชิ้นๆเล็กๆนะคะ เพื่อที่จะปลูกได้ง่ายนะคะ เดี๋ยวแม่วีก็จะคลุกเคล้านะคะ ส่วนผสมเลยค่ะแม่วีก็จะนำนะคะกาบมะพร้าวสับนะคะ ผสมไปเลยนะคะสำหรับ ผสมไปดินไปเลยนะคะ ที่ดินไปเลยนะคะ แล้วก็จะมีแกลบนะคะ แกลบ1ส่วนเลยค่ะ ผสมไปเลยนะคะ นี่ค่ะ เป็นการผสมดินนะคะที่ ง่ายนะคะ แล้วก็ทำให้ต้นไม้นะคะ ของเราโตเร็วนะคะ เพราะจะมีความโปร่งนะคะ ความโปร่งเยอะเลยนะคะ เพราะว่าเราใช้แกลบนะคะ แล้วก็กาบมะพร้าวสับนะคะ แล้วก็จะเป็นนะคะต้นกล้วยนะคะ ก็จะมีประโยชน์มากมายนะคะ ต่อต้นไม้ของเราเลยนะคะ สำหรับขั้นตอนแรกนะคะ ที่แม่วีบอกไว้นะคะ จะมี2กระถางนะคะ คือแม่วีจะนำนะคะ กระถางเล็กนะคะ มาใส่ในกระถางใหญ่นะคะ เพื่อที่ว่าเวลาเราปลูกไปแล้วนะคะ ก้นกระถางจะได้ไม่แน่นนะคะ เมื่อเราเติมดินลงไปแล้วนะคะ ก็จะทำให้การเจริญเติบโตดีนะคะ เราก็นำนะคะ ต้นกล้วยนะคะ ใส่ไปเลยนะคะ รอบๆข้างๆนะคะ ก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็นำดิน ใส่ลงไปเลยนะคะ ใส่ยังไม่ต้องเต็มนะคะ เพื่อที่เราจะนำนะคะ ต้นกล้านะคะของพริกนะคะ มาใส่มาปลูกนะคะ สำหรับกระถางนี้นะคะแม่วีก็จะปลูกนะคะ3ต้นนะคะ แล้วก็ ขุดหลุมไปเลยนะคะ แล้วก็นำ ต้นกล้านะคะ ใส่ลงไปเลย เติมดินนิดนึงนะคะ เพื่อพยุงไว้นะคะ เราก็กดให้แน่นนิดนึงนะคะ เพื่อพยุงต้นกล้าต้นเล็กไว้นะคะ จากนั้นคุณผู้ชมก็นำนะคะ มาวางไว้ในที่ร่มรำไรนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้โดนแสงแดดเยอะนะคะ จากนั้นก็เติมนะคะ เรารดน้ำด้วยน้ำซาวข้าวเลยนะคะ เพื่อเร่งการเจริญเติบโตให้ต้นกล้าเล็กๆนะคะ แข็งแรงเจริญเติบโตเร็วนะคะ และนี่ก็เป็นวิธีการนะคะ ปลูกพริกนะคะพริกขี้หนูสวนนะคะ เพื่อที่จะให้เจริญเติบโตเร็วนะคะ นี่ค่ะก็เป็นสูตรง่ายๆนะคะ ที่เราจะนำมาปลูกพริกให้เจริญเติบโตนะคะ เติบโตเร็ว แข็งแรงนะคะนี่เลยจ้า คุณผู้ชมสนใจก็ลองนำวิธีนี้นะคะ ไปปลูกพริกได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพริกชนิดไหนนะคะ เราก็นำวิธีนี้ไปปลูกได้เลยนะคะ ค่ะและสำหรับคลิปนี้นะคะแม่วีขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่รับชมคลิปจบนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามแม่วี Channel นะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ